สวัสดีกันทุกๆคนครับ วันนี้วันที่ 11 ครับ เมษายน 2566 นะครับ ก็พาทุกคนได้มาดูกันครับ เข้าสู่ช่วงสงกรานต์แล้ว เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่ครับบ่อที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นบ่อขนาดใหญ่เลยครับ 2.5 คูณ 4.5 เมตรครับ ความสูงอยู่ที่ เมตร 20 น้ำที่ เห็นไหลอยู่ตรงนั้นครับ ก็จะเป็นน้ำมาจาก นู่นเลยครับ พลังงานโซลาร์เซลล์ ด้านหน้าบ้านนะครับ บ่อนี้ซื้อมาอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,100 7,200 นะครับ รวมจัดส่ง เป็นสินค้าจาก Shopee แล้วก็ Lazada ครับ เคยซื้อที่เรียกว่ามันเป็นแบบ 1,000 2,000 ครับ ที่มันเป็นแบบสูบลม แต่สุดท้ายแล้วเราก็ซื้อทุกปีนะครับ ก็เลยคิดว่าแบบนี้ มันใหญ่ด้วย แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องมา worry เรื่องของว่ามันจะ ขาดไหมมันจะรั่วไหม ก็เลยจัดใหญ่จัดเต็มมาเลยนะครับ ถ้าเด็กเบื่ออะไรยังไงเราสามารถที่จะไปเลี้ยงกบเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับ ก็เลย จัดมาเลยนะครับ ความสูงครับ ความสูงของระดับน้ำจะอยู่ที่1เมตร20โดยประมาณนะครับ นี่ความสูงตรงเนี้ย เมตร20นะครับ แล้วก็ ความกว้างอยู่ที่2เมตร50ความยาวอยู่ที่4เมตร50ครับ ตามที่เห็น เป็นสินค้าคุณภาพมาตรฐานนะครับ หนามากนะครับ แล้วก็โอเคด้วย เป็นของ intex พามาดูกันใหญ่ๆแบบนี้เลย ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเล่นน้ำกันอยู่นู่นนะครับ สบายๆเลย โอเค เดี๋ยวลงเล่นน้ำกับเด็กๆก่อนแล้วกันครับ ผมพามารีวิวดูบ่อครับที่เราเล่นน้ำเข้าสู่ปีที่2นะครับ น่าจะทนไปนู่นเลยครับ10 ปีแหละ ถ้าเกิดว่าเราดูแลดีๆนะครับโอเคครับผม สวัสดีกันทุกๆคนครับ สวัสดีครับ นี่ <laughs> โอเคเลย